ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้าผู้ทรงรู้ผู้ทรงเห็นผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพราะมีแม่และพ่อเราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศล เพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้น เรากำลังศึกษาในเรื่องความเคารพเจ็ดประการอันประกอบด้วยความเคารพในพระพุทธเจ้า ซึ่งเราก็รู้ว่าควรจะทำความเคารพไม่ว่าจะเป็นบริโภคเจดีย์อุเดสกะเจดีย์คือพระพุทธรูป ธาตุเจดีย์ก็คือพระบรมสารีริกธาตุของพระองค์ควรที่เราจะทำความเคารพทั้งด้วยอามิสบูชาและปฏิบัติบูชานะคะ ข้อที่สองคือความเคารพในพระธรรมนั้นหมายถึงว่าเคารพในโลกุตตรธรรมเก้าซึ่งเราได้ขยายความกันไปแล้วอันประกอบด้วยมรรคสี่ผลสี่และนิพพานหนึ่งซึ่งรวมถึงปริยัติสัจธรรม จึงเป็นสิบประการที่ควรเคารพเพราะพระปริยัติสัจธรรมนั้นนำมาซึ่งปฏิเวธิสัจธรรมก็คือการตรัสรู้หากเราไม่มีความเคารพในหนังสือพระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกาหรือสุภาษิตที่เป็นพุทธสุภาษิต ซึ่งเป็นสิ่งที่พระองค์ได้ตรัสสอนเอาไว้เพื่อเป็นเหตุให้เราได้พ้นจากทุกข์เราจึงต้องเคารพในปริยัติสัจธรรมอย่างยิ่งเพราะนั้นคือทางเดินที่จะทำให้เรานั้นได้ถึงฝั่งแห่งมรรคผลนิพพานค่ะในข้อสามก็คือเคารพในสงฆ์ นั้นก็คือหมู่พระอริยสงฆ์แปดจำพวก รวมถึงสมมุติสงฆ์ซึ่งท่านเป็นผู้ศึกษาและปฏิบัติตามปริยัติสัจธรรมเพื่อหมดกิเลสอันเป็นเหตุแห่งการสืบทอดพระศาสนาเพื่อให้มีอริยมรรคอริยผล ควรค่าแก่การเคารพค่ะ ในข้อที่สี่คือความเคารพในสิกขาสามคือความพร้อมในการที่จะศึกษาเล่าเรียนและปฏิบัติตามด้วยความเข้าใจอย่างถูกต้องในสิกขาสามใช่ไหมคะอันประกอบด้วยศีลสิกขา มีความเคารพเวลาที่มีการศึกษาและปฏิบัติตามโดยมีเจตนาในการสมาทานและได้กระทำอย่างสำรวมระวังโดยไม่ละเมิดในศีล ในศาสนาของพระชินเจ้านั้นจะมีศีลที่ประกอบด้วยกันสี่หมวดอันประกอบด้วยปาติโมกขสังวรซึ่งสำเร็จด้วยศรัทธาที่เราศึกษากันไปหลายรอบแล้วนะคะคือศีลห้าศีลแปดศีลสิบเป็นต้นและข้อที่สองก็คืออินทริยสังวรศีล สำเร็จด้วยสติซึ่งนั้นหมายถึงว่าต้องมีการสำรวมระวังในทวารทั้งหก ข้อที่สามก็คืออาชีวสันนิสิตศีลสำเร็จด้วยความเพียรโดยเฉพาะในภิกษุนั้นก็คือการไปแสวงหาปัจจัยสี่ด้วยความสุจริตส่วนในคฤหัสถ์นั้นก็คือการประกอบอาชีพที่สังวรระวังในกายกรรมสามวจีกรรมสี่จึงเป็นสัมมาอาชีวะ ในข้อที่สี่นั้นก็คือปัจจยสันนิสิตศีล คือการพิจารณาปัจจัยสี่ก่อนการใช้สอยหรือขณะกำลังใช้สอยหรือหลังการใช้สอยแล้วซึ่งจะมีอยู่ในศาสนาเดียวเท่านั้นนะคะจึงสำเร็จได้ด้วยปัญญาและหากบุคคลใดมีศีลเหล่านี้บริสุทธิ์หมดจดสำรวมระวังด้วยดีแล้วจึงเป็นผู้ที่ไม่มีความเดือดร้อนใจที่เราเรียกว่าไม่มีอวิปปิสารและเมื่อไม่เดือดร้อนใจจึงเป็นที่ตั้งของสมาธิเป็นความบริบูรณ์ของอินทรีย์ห้านั่นเองนะคะเพราะดังที่กล่าวแล้วปาติโมกขสังวร บริบูรณ์ได้ก็ด้วยศรัทธาซึ่งเป็นองค์หนึ่งในอินทรีย์ห้าข้อที่สองที่บอกว่าอินทริยสังวรก็เป็นตัวสติในอินทรีย์ห้าอาชีวะก็เป็นตัวสัมมาวายามะก็คือความเพียรเป็นหนึ่งในอินทรีย์ห้าและก็ปัญญานั้นก็คือครบสี่และเมื่อสี่องค์บริบูรณ์สมาธิก็จะเกิดขึ้นบริบูรณ์ได้โดยง่ายเพราะบุคคลที่มีศีลสี่บริบูรณ์นั้น นำมาซึ่งความไม่เดือดร้อนใจความไม่เดือดร้อนใจนำมาซึ่งปราโมทย์ปราโมทย์นำมาซึ่งปีติปีตินำมาซึ่งปัสสัทธิปัสสัทธินำมาซึ่งสุขและเป็นที่ตั้งของสมาธิ เมื่อเจริญสมาธิได้แล้วออกจากสมาธิก็เข้าสู่ยถาภูตญาณทัศนะ เป็นคำรวมที่พระองค์ทรงแสดงโดยนัยยะของวิปัสสนาทั้งหมด และเมื่อจบวิปัสสนาทั้งหมดก็เข้าถึงมรรคผลนิพพาน และที่สุดก็คืออนุปาทาปรินิพพาน เพราะฉะนั้นศีลสิกขานั้นจึงเป็นบาทฐานของกุศลขั้นสูงในลำดับต่อไป นั้นก็คือสิกขาข้อที่สองสมาธิสิกขา ดังที่ได้กล่าวแล้ว เพราะว่าจากการที่มีศีลดีที่สุดก็เป็นความสุข เมื่อมีความสุขก็สามารถเจริญสมาธิ ต่ำสุดก็ได้อุปจาระ สูงสุดก็คือสมาบัติแปด อันประกอบด้วยฌานหนึ่งถึงฌานสี่ที่เป็นรูปฌาน และอรูปฌานอีกสี่ประการ นั้นก็คืออากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะ อากินจัญญายตนะ เนวสัญญานาสัญญายตนะ หรือไม่จำเป็นถึงอรูปฌานก็ได้ดังที่กล่าวไปแล้วคือตั้งแต่อุปจาระเป็นต้นไปค่ะ ในข้อถัดไปก็คือสิกขาตัวที่สามนั้นก็คือต้องมีความเคารพในปัญญาที่เป็นไปในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะเป็นพุทธสุภาษิตหรือพระสูตรพระอภิธรรมเหล่านี้เป็นต้น ปัญญาสิกขานั้นเมื่อเจริญบริบูรณ์จึงเป็นที่มาของมรรคผลนิพพาน แต่นั้นก็ต้องประชุมลงของสิกขาทั้งสามค่ะ ในเรื่องของความเคารพข้อที่ห้าก็คือความเคารพในสมาธิภาวนา เป็นการเจริญเพื่อให้ได้สมาบัติแปด โดยการทำความเพียรโดยไม่ย่อท้อในอุปสรรคที่ขัดขวางในเรื่องไม่ให้สมาธิเกิดขึ้น นั้นแสดงว่าเรามีความเคารพในสมาธิจริงๆค่ะ ข้อที่หกก็คือความเคารพในความไม่ประมาท ผู้ที่มีความประพฤติในความไม่ประมาทนั้น ย่อมเป็นผู้รักษาความดีของตนให้คงอยู่ และสร้างเสริมกุศลให้เจริญยิ่งขึ้น ซึ่งเราก็ทราบกันดีว่าสติเพียงอย่างเดียวนั้นไม่สามารถที่จะทำให้ก้าวหน้าเพิ่มเติมในกุศลต่างๆได้ ฉะนั้นปัญญาที่ประกอบด้วยจะต้องมีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะ จึงจะเป็นผู้ที่ไม่ประมาทได้ ในข้อที่เจ็ดคือความเคารพในปฏิสันถาน เป็นการแสดงออกของผู้อยู่ก่อนที่มีต่อผู้มาเยือนโดยการต้อนรับหรือให้ความเอื้อเฟื้อ เพื่อลดช่องว่างระหว่างกันและกัน โดยมีปฏิสันถานสองประการ ซึ่งเราคุ้นเคยกันดีก็คือ อันดับแรกคืออามิตรปฏิสันถาน ก็คือปัจจัยสี่ทั้งหลายนั่นแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวปลาอาหารที่อยู่อาศัยน้ำดื่มน้ำสงน้ำใช้เป็นต้น ส่วนในข้อที่สองคือธรรมปฏิสันถาน ก็คือการกล่าวเอื้อเฟื้อด้วยถ้อยคำพูดอันอ่อนโยนที่เป็นไปในอรรถและธรรม นอกจากนี้บุคคลที่ควรเคารพยังมีมารดาบิดาครูอาจารย์ ญาติพี่น้องผู้ที่มีชาติวุฒิวัยวุฒิและคุณวุฒิ บุคคลบางบุคคลในโลก จะเป็นหญิงหรือชายก็ตาม เป็นผู้ไม่แข็งกระด้าง ไม่ถือตัวจัด ย่อมกราบไหว้ผู้ที่ควรกราบไหว้ ลุกรับผู้ที่ควรลุกรับ ให้นั่งแก่ผู้ที่ควรแก่ที่นั่ง ให้ทางแก่ผู้ควรให้ทาง ทำความเคารพแก่ผู้ที่ควรทำความเคารพ นับถือผู้ที่ควรนับถือ บูชาผู้ที่ควรบูชา หลังจากตายไป ย่อมเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ ถ้าเขามาสู่ความเป็นมนุษย์ ย่อมเป็นผู้เกิดในตระกูลสูง บุคคลบางบุคคลในโลกนี้ จะเป็นหญิงหรือชายก็ตาม เป็นคนแข็งกระด้าง ถือตัวจัด ไม่กราบไหว้ผู้ที่ควรกราบไหว้ ไม่ลุกรับผู้ที่ควรลุกรับ ไม่ให้ที่นั่งแก่ผู้ที่ควรแก่ที่นั่ง ไม่ให้ทางแก่ผู้ที่ควรให้ทาง ไม่สักการะผู้ควรบูชา ไม่ทำความเคารพผู้ควรทำความเคารพ ไม่นับถือผู้ที่ควรนับถือ ไม่บูชาผู้ที่ควรบูชา หลังจากตายไปย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก ถ้ามาสู่ความเป็นมนุษย์ ย่อมเกิดในตระกูลต่ำต้อย ฟังแล้วเราคงได้ข้อคิดว่าเราควรจะประพฤติอย่างไรในเรื่องของความเคารพนะคะ จะเป็นเหตุให้เรานั้นหากยังไม่ถึงมรรคผลนิพพาน ก็จะอยู่อย่างเป็นสุขได้ในฐานะที่เหมาะสมที่ควรที่จะเกื้อกูลต่อการเจริญกุศลให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ผู้ที่มีความเคารพย่อมไม่มีความเสื่อม ย่อมอยู่ใกล้นิพพาน นั้นหมายถึงว่าความเคารพคือการปฏิบัติตามในสิ่งที่ถูกที่ควรทั้งหมด อันเป็นไปเพื่อกุศลทุกประการนั่นเองค่ะ ไม่ใช่เคารพด้วยการยกมือไหว้แต่เพียงอย่างเดียว พระบรมศาสดาตรัสไว้ว่า ดูก่อนอานนท์ บริษัททั้งสี่คือ ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา ยังประพฤติปฏิบัติ อันเป็นไปในความเคารพทั้งเจ็ดประการนี้ มีประมาณเท่าใด ศาสนาของพระตถาคตก็ยังตั้งอยู่นานไม่เสื่อมสิ้นไป ถ้าบริษัททั้งสี่ไม่รักษาซึ่งเคารพทั้งเจ็ด ศาสนาของตถาคตก็เสื่อมไป ไม่ตั้งอยู่นาน ศาสนาจะเสื่อมไปก็ด้วยบริษัททั้งสี่ไม่มีความเคารพยินดีที่จะประพฤติปฏิบัติ คือเล่าเรียน ศึกษาพุทธศาสนา พระบาลีอรรถกถา ไม่รักษาสิกขาบท พระศาสนาจึงเสื่อมถอยหมดไป เพราะฉะนั้นคำว่าการเคารพรวมถึงการศึกษาและปฏิบัติตามสิกขาบท เพื่อให้เพียงพอแก่การกระทำกิจในอริยสัจสี่ เพื่อถึงฝั่งแห่งมรรคผลนิพพานนะคะ ทิศที่สาม ในฐานะที่เป็นสามี พึงให้เกียรติบำรุงภรรยา ผู้เปรียบเสมือนทิศเบื้องหลัง ดังนี้ ข้อที่หนึ่ง ยกย่องให้เกียรติสมฐานะที่เป็นภรรยา สอง ไม่ดูหมิ่น สาม ไม่นอกใจ สี่ มอบความเป็นใหญ่ในงานบ้าน ห้า หาเครื่องแต่งตัวมาให้เป็นของขวัญตามโอกาส ภรรยาในที่นี้มีอยู่ด้วยกันเจ็ดแบบ และในเจ็ดแบบนั้นจำแนกโดยคุณธรรมและความประพฤติ ลักษณะนิสัยและการปฏิบัติต่อสามี ดังนี้นะคะ ข้อที่หนึ่ง วยากาภริยา ภรรยาเยี่ยงเพชฌฆาต ภรรยาที่คิดร้าย ซื้อได้ด้วยเงิน มิได้อยู่กินด้วยความพอใจ ยินดีชายอื่น ดูหมิ่น และคิดทำลายสามี ภรรยาแบบนี้คงไม่มีใครพึงประสงค์นะคะ และในกลุ่มของเราก็คงไม่มีแน่นอนค่ะ ข้อที่สอง โจรีภริยา ภรรยาเยี่ยงโจร ภรรยาผู้ล้างผลาญทรัพย์สมบัติ สามีหามาได้เท่าไหร่ก็เอาไปบำเรอความสุขของตน และมีการนำไปเล่นการพนันเป็นต้น นำมาซึ่งความทุกข์ในครอบครัว ข้อที่สาม ไอยาภริยา ภรรยาเยี่ยงนาย เป็นภรรยาที่เกียจคร้านไม่ใส่ใจการงาน กินมากปากร้าย หยาบคายใจเหี้ยม ชอบข่มสามี ไม่ได้กล่าวเองนะคะ นี้เป็นพระธรรมที่ท่านกล่าวเอาไว้ค่ะ ข้อที่สี่ มาตาภริยา ภริยาเยี่ยงมารดา ภรรยาที่หวังดีเสมอ คอยห่วงใยเอาใจใส่สามี เหมือนมารดาปกป้องบุตร และประหยัดรักษาทรัพย์ที่หามาได้ สามีที่อยู่ด้วยก็คงจะมีความสุข และเป็นความสุขในครอบครัวด้วยนั่นเองนะคะ ข้อที่ห้า ภัคคินีภริยา ภรรยาเยี่ยงน้องสาว ภรรยาผู้เคารพรักสามี ดังน้องรักพี่ มีใจอ่อนโยน รู้จักเกรงใจและคล้อยตามสามี ข้อที่หก สักขีภริยา ภรรยาเยี่ยงสหาย ภรรยาที่เป็นเหมือนเพื่อน พบสามีเมื่อใดก็ปราบปลื้มดีใจ เหมือนเพื่อนพบเพื่อนที่จากไปนาน เป็นผู้มีการศึกษาอบรมดี มีกิริยามารยาทดี ความประพฤติดี และภักดีต่อสามี ภรรยาประเภทนี้ สามีได้มาก็จะมีความสุข เพราะเป็นผู้มีมารยาทกิริยา และการศึกษาที่ได้อบรมมาดีแล้ว สามีจะพาไปไหนที่ใด ก็เป็นที่เชิดหน้าชูตา เพราะคุณธรรมที่มีอยู่ภายใน ในข้อที่เจ็ดคือทาสีภริยา ภรรยาเยี่ยงทาสี ภรรยาที่ยอมอยู่ในอำนาจของสามี ถูกขู่ตะคอกเฆี่ยนตีก็อดทนได้ ไม่โกรธตอบ ท่านสอนให้ภรรยาสำรวจตนว่า ที่เป็นอยู่นั้นตนเป็นภรรยาประเภทไหน และจะให้ดีควรจะเป็นภรรยาประเภทไหน สำหรับชายอาจใช้สำหรับสำรวจอุปนิสัยของตนว่าควรแก่หญิงประเภทใดเป็นคู่ครอง และสำรวจหญิงที่จะเป็นคู่ครองว่าเหมาะกับอุปนิสัยของตนหรือไม่ แต่นั้นหมายถึงว่าอำนาจของบุญเรามีมากน้อยแค่ไหน หากสั่งสมบุญมาน้อย ก็คงได้อย่างที่ไม่พึงได้ อาจจะเป็นไปในข้อหนึ่ง คือภรรยาเยี่ยงเพชฌฆาต หรือภรรยาเยี่ยงโจร หรือภรรยาเยี่ยงนาย การเลือกภรรยานั้นจะได้ตามประสงค์ก็ด้วยอำนาจของบุญที่สั่งสมกันมานะคะ ก็ขออัญเชิญพระธรรมที่พระบรมศาสดาทรงแสดงในเรื่องของหน้าที่ภรรยาไว้อีกในยะหนึ่งนะคะว่าขณะที่พระพุทธองค์ประทับอยู่ที่ชาติยาวัน อุคหเศรษฐีผู้เป็นหลานของเมนทกะเศรษฐีได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับกราบทูลอาราธนาพระพุทธองค์พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ สามรูปเพื่อเสวยภัตตาหารในวันรุ่งขึ้นพระพุทธองค์ทรงรับโดยดุษณีเช้าวันรุ่งขึ้นอุคหเศรษฐีอังคาสพระศาสดาและภิกษุสงฆ์ด้วยขาธนียโภชนียาหารอย่างประณีตหลังภัตกิจอุคหเศรษฐีกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ กุมารีของข้าพระองค์เหล่านี้จักไปสู่สกุลสามี ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าโปรดกล่าวสอน สิ่งซึ่งจะพึงเป็นประโยชน์สุขแก่กุมารีเหล่านี้ตลอดกาลนานพระเจ้าค่ะ เราก็คงมีโอกาสศึกษาร่วมกันในวันพรุ่งนี้ต่อนะคะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพาน ด้วยสัจจะวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ